ขาตั้งขนาดพกพามาอีกแล้วค่ะทุกคน ใครที่ชอบสลับมุมกล้องบ่อยๆ หรือว่าชอบเปลี่ยนกล้องแบบเร็วๆเนี่ยต้องห้ามพลาดตัวนี้เลย ตัวนี้จะเป็น Ulanzi TT30 นะคะ เขาจะเป็นขาตั้งขนาดเล็กแบบนี้เอาไว้สำหรับพกพาแล้วก็ยังมีกระเป๋าแถมมาให้ด้วยค่ะทุกคน ขาตั้งตัวนี้เขาออกแบบมาให้ใช้งานง่ายมากๆเลยนะคะ เขาจะเป็นระบบ twist lock แบบนี้ ก็คือเราจะหมุน แล้วก็หมุนล็อกแบบนี้ นี่ ล็อกแน่นแน่นอนค่ะ ไม่ต้องกลัวว่าจะหลุดแค่เราใช้งานง่ายกว่าเดิมเท่านั้นเอง นี่หมุนล็อกแค่นี้เอง และขาตั้งตัวนี้นะคะ ยืดได้สูงสุดอยู่ที่ สี่สิบสี่เซนติเมตรค่ะ มันก็ไม่ได้สูงมากนะ พอดีพอดีสำหรับกี้นำมาถ่ายตั้งโต๊ะแบบนี้ก็คือได้เลย แล้วตัวนี้นะคะเขาก็มาพร้อมหัวบอลให้เราแบบนี้เลย หมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศา แล้วก็สามารถแพนได้ด้วยนะคะ คือซื้อขาตั้งตัวเดียวเนี่ยจบเลยใช้งานได้เลยนะ แล้วตัวด้านบนหัวบอลที่เป็นที่สำหรับใส่กล้องนะคะ เขาจะเป็นระบบ Arca Swiss ก็คือเขาจะเป็นแบบหมุนล็อกแบบนี้ แต่ว่าที่พิเศษเลยก็คือตัวเพจเขาจะเป็นยูก้าแบบนี้ค่ะ เราสามารถเอาไปใส่กับขาตั้งอื่นๆที่รองรับยูก้าได้เลยนะคะทุกคน เดี๋ยวลองใส่กับกล้องให้ดูเลยนี่ ใส่กล้องไปแล้วก็จะได้ประมาณนี้เลยนะคะทุกคน ใครกำลังหาขาตั้งขนาดไม่ใหญ่มากกำลังดีสำหรับพกพาเนี่ยแนะนำตัวนี้เลยค่ะ และถ้าชอบวิดีโอแบบนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์กดหัวใจหรือว่าใครที่สนใจสินค้าตอนนี้สามารถกดที่ตะกร้าได้แล้ว
Ulanzi THAILAND Create for Creator.